สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดนครพนม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาสามัคคี อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โดยนับเป็นครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ที่ทรงติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ โรงเรียนแห่งนี้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หกมีครูตชด หก นาย ครูอัตราจ้าง สอง คน นักเรียน สามสิบห้า คน ในการนี้ทรงซักถามถึงปัญหาน้ำไม่พอในการทำประมงโรงเรียน โครงการชลประทานนครพนมกราบบังคมทูลรายงานการเข้ามาช่วยเหลือดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อสูบน้ำเข้าสระและสร้างอาคารบังคับน้ำ พร้อมกับขุดลอกห้วยเพื่อช่วยเหลือราษฎร กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้ามาช่วยสำรวจน้ำบาดาลกรมพัฒนาที่ดินกราบบังคมทูลรายงานการช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหาปุ๋ยแพง สอนให้ทำปุ๋ยอินทรีย์จากวัสดุเหลือใช้ ใช้ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยชีวภาพ นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ซึ่งกำลังศึกษาอยู่กราบบังคมทูลรายงานผลการเรียน ซึ่งมีนักเรียนที่มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยถึง สามจุดเจ็ดเก้า และ สามจุดหกห้า เป็นต้น โดยมีนักเรียนที่จบการศึกษาแล้ว สิบแปด คนได้พระราชทานพรให้นักเรียนทุกคนมีผลการเรียนที่ดี ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนกราบบังคมทูลรายงานช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ส่งชื่นชมศิษย์เก่าได้ช่วยเหลือดูแลชุมชน แล้วทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนชั้นอนุบาล สาธิตกิจกรรมรู้ค่านับจำนวน ผ่านการเล่นทำไอติม ทำให้เด็กนักเรียนเรียนรู้เรื่องจดจำนวนตัวเลข สังเกตและจำแนกสี สำหรับห้องสมุดมีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาเข้ามาใช้ห้องสมุด ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาจากกิจกรรม เซียมซีรักการอ่านเป็นต้น ได้พระราชทานคำแนะนำให้เด็กอ่านหนังสือได้หลากหลายสม่ำเสมอ สหกรณ์นักเรียนมีคนในชุมชนเข้ามาศึกษาดูงานรวม หกสิบสาม คน อบรมการทำบัญชีครัวเรือนจำนวน สิบ ครัวเรือน ทรงขอบคุณหน่วยงานที่เข้ามาสอนด้านสหกรณ์ และมีพระราชดำรัสว่าต่อไปนักเรียนจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ช่วยกันทำงาน ได้ฝึกคิด ฝึกเขียน ฝึกทำบัญชี ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ห้องพยาบาลมีผู้มาศึกษาดูงานด้านสุขภาพอนามัย สุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันห้าวอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ในตับ อาหารปลอดภัย ออกตรวจเยี่ยมดูแลควบคุมโรคไข้เลือดออก และโควิด สิบเก้า ติดตามสุขภาพอนามัยหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด การประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันได้วางแผนการจัดทำอาหารเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ จัดเวรแม่บ้านประกอบอาหารวันละ สาม คน จัดอาหารเสริมนม มีการถนอมอาหารเพื่อให้มีอาหารรับประทานหมุนเวียนตลอดปี โรงเรียนมีน้ำดื่มเพียงพอและผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีกิจกรรมปลูกผักไม้ผล ปศุสัตว์เลี้ยงไก่และหมูส่วนการพัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ มีคนในชุมชนเข้ามาเรียนรู้การเลี้ยงปลาและไก่พันไข่จำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ด้านโครงการฝึกอาชีพนักเรียนมีศิษย์เก่ามาสอนตัดผมนักเรียนชาย โรงเรียนมีความภาคภูมิใจที่ชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมสุขภาพโครงงานโดดเด่นของโรงเรียนที่ขยายสู่ชุมชนตามแนวชีวิตใหม่จากศูนย์อนามัยที่ แปด อุดรธานี ชนะเลิศกีฬาเปตองประเภททีมหญิงคู่ การแข่งขันกีฬาเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดนครพนม จากนั้นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาสามัคคีเฝ้าทูลละอองพระบาท มีสำนักงานเกษตรอำเภอนาทมสอนเพาะเห็ดขอนขาวและเห็ดนางฟ้า แปรรูปน้ำพริกเห็ด แหนมเห็ด จำหน่ายที่ตลาดและในอำเภอนาทมรวมถึงอำเภอใกล้เคียง